หน่วยที่ สิบเอ็ด บ้านแสนสุข เรื่องการรักษาความสะอาดบ้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลย และในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูน้ำมนต์นะคะ เด็กๆจ๋า วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสาม เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์ มะรืนก็เป็นวันอาทิตย์ วันเสาร์กับวันอาทิตย์คุณครูก็จะให้เด็กๆหยุดสองวันนะคะ แต่ในวันนี้เป็นวันศุกร์เด็กๆต้องมาเรียนรู้กันก่อนนะคะ และเรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่อง การรักษาความสะอาดบ้านนั่นเองค่ะ เด็กๆจ๋าในในสัปดาห์นี้เราเรียนกันไปแล้ว สี่ วันใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อวานเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ ตรงกับวันแม่แห่งชาตินั่นเอง เราก็หยุดกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เราเรียนกันทั้งหมดแค่ สี่ วันนั่นเองนะคะ ปกติเราจะเรียนกันครบทั้ง ห้า วัน แต่ว่าเมื่อวาน เป็นวันแม่แห่งชาติเป็นวันสำคัญนะคะ หยุดไปหนึ่งวัน เราก็เหลือ สี่ วัน เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เราเรียนกัน สี่ วัน เดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยสิคะว่าใน สี่ วันนะคะ สาม วันที่ผ่านมาเราเรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนจำได้นะคะ ก็ตอบไปพร้อมๆกับคุณครูน้ำมนต์ได้เลยนะคะ วันจันทร์ วันจันทร์เราเรียนกันไปเรื่อง ความหมายและประโยชน์ของบ้านนะคะ วันอังคารเราเรียนกันไปเรื่อง พื้นที่และบริเวณรอบบ้านนะคะ วันพุธเราเรียนกันไปเรื่องของอะไรคะ ประเภทและส่วนประกอบของบ้านรวมถึงห้องต่างๆภายในบ้านด้วยใช่ไหมคะ และวันนี้ วันศุกร์เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง การรักษาความสะอาดบ้านของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ ว่าวิธีการรักษาความสะอาดบ้านนั้น มีวิธีรักษายังไงนะคะ เพื่อให้บ้านของเราเนี่ยสะอาดนะคะ น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการรักษาความสะอาดบ้านกันนะคะ ประโยชน์ที่เราจะได้จากการดูแลรักษาความสะอาดบ้านนะคะ เด็กๆก็คือ หนึ่ง บ้านของเราจะสะอาดเรียบร้อยสวยงามค่ะ สอง ลดอุบัติเหตุภายในบ้านได้นะคะ สาม เราก็จะหาของง่ายค่ะ เพราะบ้านของเราไม่รกนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆได้ดูการ์ตูนการทำความสะอาดบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวละครกันก่อนนะคะ เด็กชายสะอาด เด็กหญิงชีวี พ่อสมบูรณ์ แม่ชีวา เด็กชายเปียก แม่สมศรี ป้าอสม หมออนามัย ป้าระเบียบ
สื่อประชาสัมพันธ์โครงการบ้านสะอาด อนามัยดี ชีวีสมบูรณ์ ตอนที่หนึ่ง มาทำความสะอาดบ้านกันเถอะ ณ บ้านของเด็กชายเปียก ซึ่งเป็นเพื่อนกับเด็กชายสะอาด สวัสดีเปียก ทำอะไรอยู่ วันนี้เรามาขอเที่ยวบ้านนายนะ
อ้าว สะอาด เข้ามาในบ้านเลย
เด็กชายสะอาดเดินเข้ามาในบ้าน เจอกับแมลงสาบสามตัว ตกใจร้องตะโกนดังลั่น เปียกเปียก บ้านนายมีแมลงสาบด้วย คุณครูเคยบอกว่าถ้าเจอแมลงสาบในบ้าน แสดงว่าบ้านนั้นสกปรกแล้วนะ แถมแมลงสาบอาจจะทำให้เกิดโรคด้วย เช่นอาหารที่เรากิน ถ้าไม่มีการปิดฝาครอบอย่างมิดชิด เวลาที่แมลงสาบมากิน หรือเดินผ่านอาหารก็จะสำรอกหรือไม่ก็ถ่ายลงบนอาหารนั้นด้วย พอเรากินอาหารเข้าไปจะได้รับเชื้อโรคและเจ็บป่วยได้นะ
แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ สะอาด
เราก็ต้องจัดบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบ เช่นบริเวณบ้านต้องรักษาความสะอาด ตัวบ้านอยู่ในสภาพดี มั่นคงแข็งแรง ภายในบ้านมีการเก็บของให้เป็นระเบียบ ไม่รกรุงรัง และระบายอากาศให้ดี มีแสงสว่างเพียงพอ ห้องน้ำห้องส้วมต้องสะอาด ไม่ให้มีกลิ่นเหม็น ห้องนอนก็ต้องสะอาดเป็นระเบียบ มีอากาศถ่ายเทดี และที่นอนหมอนต้องนำไปตากแดดสม่ำเสมอ ส่วนห้องครัวบริเวณที่ใช้ปรุงประกอบอาหารก็ให้แยกเป็นสัดส่วน จัดให้สะอาดเรียบร้อย และต้องระบายอากาศได้ดีนะ เพียงเท่านี้บ้านเราก็จะสะอาดน่าอยู่ และทุกคนในบ้านก็จะมีสุขภาพที่ดีด้วยละ
ขอบคุณมากนะสะอาด ต่อไปเราจะจัดบ้านให้สะอาดเรียบร้อย จะได้ไม่มีแมลงสาบมารบกวน และไม่ป่วยด้วยล่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพูดถึงการทำความสะอาดห้องต่างๆภายในบ้านกันค่ะ ค่ะ ห้องแรกนะคะเด็กๆคือห้องนอนค่ะ ในห้องนอนของเราก็จะมีที่นอน ผ้าห่มใช่ไหมคะ เราก็จะเปิดหน้าต่างนะคะ ตอนเช้าให้แดดได้ส่องถึงนะคะ ส่วนผ้าห่มปลอกหมอนก็ต้องซักด้วยค่ะ แล้วต้องปัดฝุ่นด้วยนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆก็คือห้องรับแขกค่ะ ห้องรับแขกเนี่ยเป็นที่ที่มีคนมาเยี่ยมบ้านเรานะคะ ก็จะมีทีวี มีพัดลม มีโซฟา สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ แม้แต่โต๊ะรับแขกเราก็ต้องปัดฝุ่นเช็ดถูทุกวันนะคะ ต่อไปห้องครัวนะคะ ห้องครัวจะต้องเป็นห้องที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ เพราะว่าจะต้องมีเตา จะต้องทำอาหาร กลิ่นก็จะคละคลุ้งค่ะ หลังจากทำอาหารเสร็จแล้วเราต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นจานชามอุปกรณ์ที่เราล้างแห้งแล้วเนี่ย เราก็ต้องเก็บใส่ตู้ให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ ต่อไปห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเราจะแยกเป็นเช่นสุขภัณฑ์โถส้วมอ่างล้างมือล้างหน้านะคะ พวกนี้นะคะเด็กๆต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดล้างนะ แล้วเราก็ต้องใส่ถุงมือก่อนทำความสะอาดด้วยค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำยากัดมือเราได้ ต่อไปพวกสบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม จะต้องมีชั้นวางที่วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ และต่อไปพื้นห้องน้ำนะคะ จะมีพื้นกระเบื้องปูนซีเมนต์ค่ะ เราจะต้องใช้แปรงขัดนะคะ เพราะว่าเพื่อไม่ให้ลื่นนั่นเองนะคะ เด็กๆ ถ้าลื่นเมื่อไหร่เราก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ แต่ทั้งหมดที่คุณครูพูดมานี้นะคะ บางสิ่งเด็กๆก็ยังทำไม่ได้นะคะ เช่นใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ จะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เด็กๆ การบ้านนะคะเด็กๆ คุณครูให้เด็กๆถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับการทำงานบ้านหรือการทำความสะอาดบ้านนะคะ เช่นกวาดบ้านเช็ดโต๊ะนะคะ ส่งเป็นคลิปวิดีโอหรือเป็นภาพนิ่งก็ได้นะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มของห้องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานสำหรับวันนี้คำสั่งให้นักเรียนกลิ้งสีค่ะ กิจกรรมกลิ้งสีด้วยลูกแก้วโดยฝากล่องกระดาษ ดับเบิลเอ เหลือใช้ หรือตะกร้ามาใช้ในกลิ้งสีนะคะ สีที่ใช้ก็คือสีแดง สีขาว สีเหลือง สีน้ำเงิน หรือสีโปสเตอร์ที่มีอยู่ที่บ้านที่เด็กๆมีอยู่นะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ คีบลูกแก้วใส่ลงไปบนกระดาษที่เตรียมไว้สำหรับกลิ้งสี จากนั้นให้เด็กๆใช้มือจับฝากล่องสองข้าง กลิ้งลูกแก้วให้กลิ้งไปกลิ้งมานะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นใบงานของ teacher ภาษาอังกฤษนะคะ คำสั่งให้เด็กๆวาดรูปและระบายสีบ้านของตนเองให้สวยงาม เด็กๆก็วาดตกแต่งต่อเติมบ้านของตนเองในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ได้เลยนะคะ เด็กๆอาจจะวาดเป็นหน้าต่างก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานภาษาจีนของเราซื้อนะคะ คำสั่งให้เด็กๆฟังการอ่านของเราซื้อแล้ววงกลมรูปภาพที่เด็กๆได้ยิน หรือว่าวงกลมรูปภาพที่เราซื้ออ่านนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเรื่องการรักษาความสะอาดบ้านไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าในหน่วยการเรียนเรื่องต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย